คลิปนี้จะเป็นการรีวิวกระเป๋าใบนี้นะ กระเป๋าใส่โน้ตบุ๊กเป็นกระเป๋าชื่อ Alpaka Tech Brief สิบสี่ นิ้ว มีรุ่น สิบหก นิ้วด้วยอ่าแต่ตัวเนี้ยเป็น สิบสี่ นิ้วเราเลยเอามาให้ดูก่อน สีเนี่ยต้องบอกงี้ Alpaka หลายคนจะรู้ละว่ามันจะมีหลายสีมากเลย แต่ละรุ่นเนี่ยเขาก็จะมีสีใหม่ๆเติมเข้าไปเรื่อยๆด้วย เพราะฉะนั้นสีเนี่ยลองไปดูในเว็บเอาละกัน เพราะว่าตอนที่เรารีวิวเนี่ยเราอาจจะรีวิวสีดำไปก่อน เพราะว่าสีดำมันเป็น base พื้นฐาน อ่า ส่วนถ้าจะมีสีเขียวสีอะไรเงี้ย เดี๋ยวลองไปดูในเว็บเอา เริ่มที่ตัวนี้ก่อนเลย เป็นกระเป๋าใส่โน้ตบุ๊กแน่นอน ใส่ MacBook Pro สิบสี่ นิ้วได้อยู่แล้ว เพราะชื่อมันคือ สิบสี่ นิ้วนะ อันนี้เวลาใส่ก็จะมีช่องใส่ให้เลย ก็ใส่ได้สบายๆ เป็นกระเป๋าที่ดูเรียบง่ายนะ แต่ว่ามีจุดเด่นหลายจุดเลย เดี๋ยวเราค่อยๆไล่กันไป แต่ก่อนอื่นความเจ๋งของมันคือการสะพายได้หลากหลายรูปแบบ เดี๋ยวเราไปดูการสะพายกันก่อน สะพายเป็น messenger แบบนี้ได้ แล้วก็รูดให้มันแน่นๆได้ อ่า ก็จะสะพายแบบขึ้นหลังแบบนี้ได้ ด้านนี้ก็ปรับความยาวความสั้นได้นะ ก็รูดลง อ่า อันนี้ก็จะปรับให้มันยาวขึ้น อย่างนี้ อ่า เนี่ยก็จะเป็น shoulder bag ได้ เอายาวสุดเลย มา ให้แบบชอบสะพายแบบยาวๆหน่อยเนี่ย ยาวแบบนี้เลย นี่ก็คือยาวมาก ผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ นี่คือแบบเกือบจะถึงเข่าแล้วเนี่ย นี่คือยังไม่สุดด้วยนะ เนี่ยจะเป็นแบบอย่างนี้ก็ได้เนี่ย บางคนชอบยาวๆจะเอามา cross body แบบนี้ นี่ก็คือไหวยาว และ pad ดีมาก เดี๋ยวเราให้ดู อ่ะ อันนี้ดูเรื่องสายก่อน ถ้าอยากให้มันกระชับเป็นแบบแนวสลิง อ่ะ สลิงแบบกึ่งๆ messenger ละ คือให้สายมันกระชับหน่อย อ่า ก็จะได้ประมาณนี้ แต่ถ้าอยากให้มันดูแบบเข้าหลังไปเลย เป็นทรงแบบคล้ายๆเป้ มันสามารถทำได้ เพราะว่าตรงข้างหลังอ่ะเขามีจุด connect ให้เราหลายด้าน แล้วก็อีกอย่างข้อดีของไอ้ตัวเนี้ย การที่มันปลดตรงนี้ได้ เราสามารถสลับไหล่ซ้ายไหล่ขวาได้นะ บางคนถนัดไหล่ซ้ายไหล่ขวาอะไรเงี้ย กระเป๋าบางรุ่นเปลี่ยนไม่ได้นะ แต่อันเนี้ยมันเปลี่ยนได้ แล้วก็ตัว buckle ก็ดีมากเนี่ย buckle ก็ใช้ mag lock ดึงออกแบบนี้ อ่า เห็นไหมติดแบบนี้ เดี๋ยวเราโชว์ให้ดูอีกทีนึงนะ เออ แต่ว่ามันก็จะทำให้สะดวกขึ้นเยอะเวลาใช้งาน เป็น magnetic กับอีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากเลยคือของไอ้ตัวเนี้ย คือตรงนี้เห็นไหมมันหมุนได้ทั้งสองฝั่งเลย เออ เวลาสะพายเสร็จแล้วมันแบบสายมันบิดอยู่นะ ไม่ต้องมาถอดแล้วบิดหามุมอะไรเยอะ เออ มันบิดตรงนี้ได้เลย เนี่ย อย่างเงี้ยเออ ก็แบบ detail เยอะอ่ะ อ่ะ แล้วก็ถ้าเราสะพายแบบ messenger แบบเมื่อกี้เนี้ย เราสามารถซื้อ stabilizer strap เนี่ยมาติดตรงนี้ได้นะ ตรงก้นกระเป๋าเขาจะมี D-ring อยู่ เอา stabilizer strap เนี่ยมาติดเข้ากับ D-ring แล้วก็เชื่อมมาที่ตรงที่เป็น hook บนเนี้ย มันก็จะสามารถเป็นตัวล็อกไหล่ได้ อีกแบบนึง ถ้าเราอยากสะพายให้มันกึ่งกึ่งเป้นะ ดูแบบกระชับหลังโดยไม่ต้องใช้ stabilizer strap เราสามารถติดบนกับล่างไขว้เฉียงเนี่ยหรืออย่างนี้ก็ได้แล้วแต่คุณถนัดเลย แล้วก็เอาฝั่งที่ติดด้านบนอ่ะเพราะอีกฝั่งมันจะติดด้านล่างใช่ไหมอ่าเอาที่ฝั่งที่ติดด้านบนอ่ะสะพายขึ้นไหล่ อ่ะ แล้วถามว่าเป็นอย่างนี้แล้วมันยังไงมันมาอยู่อย่างนี้ ก็คือเวลาเราขึ้นบนหลังปุ๊บอะมัน แอบเวลาไปอยู่ข้างหลังทรงมันก็จะกลายเป็นแบบนี้ มันจะกลายเป็นกระเป๋าที่ตั้ง vertical แบบนี้เหมือนเป้เลยอ่าแล้วตรงนี้มันก็จะอยู่ตรงเอวเราเห็นไหมเวลาสะพายมันก็จะดูเป็นแนวคล้ายๆทรงเป้แล้วมันจะกระชับมากเลยถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย ถ้าคนชอบแบบอยากให้มันกระชับ แล้วก็ถ้าอยากปลดก็ง่ายๆเลยเพราะมี buckle อยู่เนี่ยเห็นไหมปลดได้สะดวกรวดเร็ว ใครถนัดไหล่ซ้ายไหล่ขวาไปเลือกเอาเอง เพราะมันมีจุด connect ให้สี่มุมอยู่ละไหนๆเราอยู่ที่การสะพายแล้วเนาะอย่างที่เห็นเมื่อกี้นี้เนาะข้างหลังก็จะมีจุดสี่จุดอ่าแล้วก็มีตัว D-ring ตัวนี้อ่าที่เอาไว้คล้องกับตัว stabilizer strap ซื้อแยกนะ Alpaka เขาขาย stabilizer strap แยกซึ่งเรามีขายสามารถสั่งซื้อได้เป็น magnetic ดีเลยตัวนั้น แล้วก็ตัวนี้ก็อย่างที่เมื่อกี้ให้ดูก็จะสามารถหมุนไปหมุนมาได้ทำให้มันสะดวกมากเวลาสายบิดสายอะไรเงี้ยนะแล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งได้ตัวยึด ตัวนี้ถอดสายออกได้หมดเลยเป็นกระเป๋า briefcase แบบเนี้ยเผื่ออ่ะใครใช้แค่เป็น sleeve ใส่โน้ตบุ๊กอ่ะเออแล้วใส่กระเป๋าใหญ่เวลาไปเดินทางเงี้ยคือไม่ได้กะคล้องอยู่แล้วเป็นเอาไว้เป็นแค่ sleeve เงี้ยก็ได้เพราะว่าจริงเป็นกระเป๋าโน้ตบุ๊กที่บางนะเออใส่เป็นแบบ sleeve แล้วใส่ได้แล้วก็เป็นกระเป๋า handbag ได้ ข้างหลังเขาจะมี มือจับ เป็น handle แบบนี้ไว้ให้ ให้เราสามารถหิ้วได้แบบนี้อ่าแล้วก็แน่นอนว่าอยู่ข้างหลังแบบนี้ก็สามารถสอดไอ้พวกกระเป๋าเดินทางล้อลากได้เนี่ยก็สอดเข้ามาได้เวลาเราจะเดินทางแล้วก็เสียบวางอ่าประมาณนี้ก็สะดวกจริงๆนะเวลาเดินทางเนี่ยจะรู้ว่าโหกระเป๋าหลายๆใบเนี่ยเสียบเข้าไปปุ๊บมันก็แค่ดูแลมันนิดนึงเพราะเป็นโน้ตบุ๊กเนาะด้านหลังมีนี่ด้วย hidden pocket อยู่ตรงนี้แนบตัวไม่มีใครมาแอบหยิบได้ใส่พาสปอร์ตอย่างเงี้ยอ่าใส่เข้าไปแต่ว่าไม่ได้ อาร์ เอฟ ไอ ดี box นะใส่เงินแบ่งแยกไว้นิดนึงก็ได้เวลาเดินทางอะไรเงี้ยอ่าเราไว้เก็บของที่เราต้องการให้มันซ่อนๆหน่อยเนี่ยแล้วเราก็เอาซิปซ่อนเข้าไปแบบนี้นะเนี่ยอ่ามันก็จะดูเนียนๆอ่านี่ก็คือฟีเจอร์ด้านหลังนะแต่เดี๋ยวเรากลับไปที่สายกันก่อน ตัวสายก็จะเป็นลักษณะ นี้ใช้ buckle เป็นแบบ Maglock อ่าตัวนี้เป็นตัวยอดนิยมของทางแบรนด์ Alpaka เขาอยู่แล้วเขาชอบใช้เนี่ยเวลาจะปลด buckle ดึงออกอย่างนี้ปุ๊บอ่าดึงตามลูกศรเลยปุ๊บเนี่ยแต่เวลาจะใส่กลับใส่เข้าไปแปะเข้าไปอย่างนี้ เวลาออกใช่ไหมดึงออกอ่าเวลากลับปุ๊บอ่าแล้วก็สาย strap เป็นแบบลื่นๆแบบ seat belt style เนาะอืมปรับง่ายอ่าตรงนี้เป็นที่ปรับสายนะดันเลื่อนขึ้นได้อ่าเนี่ยปุ๊บเนี่ยจับตรงนี้แล้วก็ดันขึ้น ตัวสายมี elastic รัดให้นะทั้งสองฝั่งอ่าแล้วก็ตรงที่เอาไว้ต่อกับกระเป๋าก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้นี้สามารถหมุนได้อ่าเวลาเราสะพายบนไหล่เนี่ยเออปรับได้เลยเอออยากได้ด้านไหน เวลาใช้มันจะสะดวกมากอันเนี้ยถัดมาตัว pad pad ดีมาก pad ใหญ่มากดูดิ pad ใหญ่ๆนี่ช่วยชีวิตจริงๆนะเวลาใส่ของหนักๆเนี่ยหลายคนจะรู้เพราะตัวเนี้ยเวลามันขยายเนี่ยมันได้ถึง ห้าจุดห้า ลิตรนะเพราะด้านหน้าป่องได้เพราะฉะนั้นบางคนใส่โน้ตบุ๊กใส่โห gadget สารพัดเข้าไปหนัก pad อยู่แน่นอนตัวนี้หนาแล้วเป็น อี วี เอ มีความเป็นแบบแผ่นยางอัดแล้วนี่เขาดีไซน์ signature เขาเลยเป็น polygon มันช่วยแบบแผ่น้ำหนักช่วยเรื่อง ergonomic อย่างดี แล้วก็ตรงนี้มาพร้อมกับตัว loop แบบนี้ไว้ติดสารพัดสิ่งของ Alpaka เขาแหละสามารถติดสิ่งนี้ได้ อันนี้ก็คือ Alpaka Hub Keychain เนี่ยมันก็จะเป็นตัวหนีบเข้าไปอย่างเงี้ยอ่าหนีบได้อันนี้สั่งซื้อแยกนะ ติดอย่างนี้ปุ๊บดึงออก อันนี้เอาเป็นที่คล้องพวงกุญแจคล้องกระเป๋าอะไรได้หมด กระเป๋า accessory Alpaka เนี่ยจะเยอะมากเลยนะ พวกเพาเนี่ยเราสามารถติดตัวนี้ก็เป็นของ Alpaka เหมือนกัน ตัวนี้สีแดงจะมีหลายสีมากเลยนะเราขายดีมากด้วย อันนี้เป็น Zip Pouch Pro ของ Alpaka อ่าก็ติดแบบนี้เวลาเราเดินทางบางทีเราก็ห้อยนู่นห้อยนี่ใช่ไหม อืมอยู่บนบ่าเราเราก็ติดตัวนี้เข้าไปได้เนี่ยมันเป็น magnet นะได้หรือจริงๆมีพวกซองใส่การ์ดพนักงานเงี้ยอ่ะเราก็มีขายเหมือนกันที่ I Love to Go นะก็สามารถเข้าไปซื้อได้เป็นดีไซน์ที่ดีมากเลยนะเนี่ยไอช่องพวกเนี้ยเอาไว้ติดสรรพสิ่งนะหรือใครอยากจะไปติดกระเป๋า Modular Phone ก็ได้ของ Alpaka ก็มีเป็นแบบเอาไว้ใส่โทรศัพท์เลย อันนั้นลองไปดูอันนั้นก็ดีขายดีมากด้วย โอเค เรื่องสายก็ประมาณนี้กลับมาที่กระเป๋าของเราสำหรับตัวนี้เนี่ยด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นผ้าไนลอน ballistic นะกันน้ำที่มีความหนาทนนะส่วนด้านหน้ารุ่นนี้นะจะเป็นผ้า X-Pac แต่ละรุ่นก็จะแตกต่างกันไปนะ อันนี้ลองเช็คดูแล้วกันว่าสีหรือรุ่นที่คุณเลือกเป็นผ้าอะไรแต่ผ้า X-Pac ก็จะเป็นผ้าแบรนด์หลายๆแบรนด์ดังๆ ชอบใช้กันแล้วมันก็จะเป็นผ้าที่มีความพรีเมียมมีฟังก์ชันที่ดีก็คือเรื่องของความทนกันน้ำเบา แล้วก็มีคุณสมบัติ Rip Stop ก็คือเวลาเกิดรอยฉีกแล้วเนี่ยมันจะแบบไม่ฉีกออกต่อง่ายๆอ่าแล้วก็ signature ของเขาก็แน่นอนก็จะเป็นลายเหมือนแบบข้าวหลามตัดเป็นไขว้กันเป็นอย่างนี้มาให้ดูก่อน ด้านหน้าช่องด้านหน้าเนี่ยเขาจะดีไซน์ให้ขอบกระเป๋าอะมุมมุมกระเป๋าสี่ด้านเนี่ยมันเป็นลักษณะนี้เพื่อให้มันสามารถที่จะขยายได้เวลาต้องใช้เห็นไหมเนี่ยปุ๊บเวลาไม่ใช้มันก็จะแบนลงไป เวลาเราใส่ของเยอะๆมันก็จะป่องขึ้นมานี่ก็คือการที่เขาดีไซน์ให้มันสามารถที่จะดูแบนแต่ในขณะเดียวกันถ้าเวลาต้องใช้เยอะปุ๊บมันก็จะเป็นทรงขึ้นมาได้แบบนี้เนี่ยเขาจะเป็นทั้งสี่มุมเลยเนี่ย อ่าแล้วก็ข้างในก็มีแบบช่อง elastic อ่ะยืดๆนิดนึงอีกสองช่องใส่พาสปอร์ตได้ อันนี้เรายัดอันนี้ให้ดูเฉยๆนะ แต่ว่าจริงๆมันไม่ได้เอาไว้ยัดช่องนี้หรอกให้เห็นไซส์นะ ตัว iPad Pro ตัวไซส์ใหญ่นะ แต่อย่าเอามาใส่ช่องนี้จริงนะ เนี่ยใส่เข้าไปมิดเลยเนี่ย เนี่ยก็ใส่ได้ ผ้าข้างในเนี่ยก็จะเป็นผ้า signature อีกตัวหนึ่งที่เขาชอบใช้สำหรับ interior ของเขาก็จะเป็น Brush Orange Ripstop เป็นไนลอนที่เป็น honeycomb แบบนี้เป็นลายเหมือนแบบรังผึ้งอ่ะเขาก็ชอบใช้สีมันก็จะสดๆเป็นแผ่นดีประมาณนี้ตัดกับข้างนอกอ่ะอันนี้ก็คือช่องหน้าจบละช่องด้านใน อันนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบของไอตัวนี้มากเลยคือ เวลาเราเปิดอันนี้ออกเนี่ยนี่มันเปิดออกมาแบบนี้อ่าเขาจะแบบดีไซน์ให้มันเป็น accordion อ่ะสิ่งที่พอเป็นอย่างนี้ดีคืออะไรหยิบง่าย เพราะว่าอย่างเงี้ยเราต้องการความ slim ใช่ป่ะไม่ใหญ่เทอะทะเวลาเดินทางจะได้ดูแบบแนบตัว แต่เวลาที่เราเปิดใช้งานเนี่ย เราอยากหยิบของง่ายนี่คือคำตอบเห็นไหมเปิดมาปุ๊บหยิบอะไรก็ง่ายไปหมด ข้างในก็เป็นช่องใหญ่ ๆ เลยเนี่ย เขาจะดีไซน์ให้แผ่นตรงกลางที่อยู่ระหว่างสองช่องใหญ่เนี่ยมันลอยอยู่เนี่ยที่เขาทำแบบนี้เพื่อให้เวลาเราใส่ของที่มันมีขนาดใหญ่เนี่ยมันจะได้สามารถใช้พื้นที่ของก้นกระเป๋าได้เต็มที่เนี่ยถ้าเกิดของที่เราใส่เข้าไปมีความหนาใช่ไหมแล้วถ้าข้างล่างมัน fix อ่ะมันก็จะเหลือก้นแค่นี้อ่าอันเนี้ยพอเราอยากใส่ของที่มันหนาๆอย่างเช่น สมมุติเราใส่ตัวนี้ อย่างเงี้ยมันก็จะดันออกไปเลยอ่าเราก็ใช้พื้นที่เป็นช่องเดียวไปเลยได้นะแล้วก็ช่องด้านหลังจะเป็นแบบ บุนุ่มแบบนี้เนาะมีสาย strap ให้แล้วก็มีสองชั้นนะสามารถใส่ MacBook เข้าไปพร้อมกับใส่ iPad อ่า MacBook พร้อม iPad Pro แล้วก็รัดไว้ทั้งคู่ได้อ่าเนี่ยใส่ iPad พร้อม MacBook Pro ได้เลยเหลือๆตรงซิปด้านบนอ่ะเขาใช้เป็นซิป วาย เค เค Aquaguard โดยที่เป็นซิปแบบที่มีตัวล็อกด้วยสามารถล็อกกุญแจได้อ่า เนี่ยก็จะใส่กุญแจล็อกแบบนี้ได้เลย อืมถัดไปข้างในต่อ นอกจากช่องที่เป็นโน้ตบุ๊กแล้วเนี่ยตัวช่องหลังก็จะเป็นสองช่องนี้เนี่ยช่องสองช่องเนี่ยพื้นที่ ใหญ่ใช้ได้เลยแต่ ในช่องสองช่องนี้เนี่ยมันมีช่องย่อยๆอีกก็คืออย่างช่องนี้เนี่ยก็จะมีช่องซิปอีก ใส่ข้าวของสรรพสิ่งได้นะแยกออกมา organize ได้นะแล้วก็ช่องด้านหน้านี่มีช่องเล็กๆหนึ่ง สอง สามอ่ามีช่องใส่ปากกาด้วยอีกช่องหนึ่งเล็กๆตรงนี้อ่ะแล้วก็มีช่องฝั่งนี้อีกสองช่องหนึ่ง สองคือช่องเยอะมากกระเป๋านี้ทั้งใบอ่ะรวมแล้วมี สิบเจ็ด ช่องก็คือคุณจะใส่อะไรเนี่ยคือแบบเอ้ยมัน organize ได้เต็มที่เลยเพราะมันมีถึง สิบเจ็ด ช่องเนี่ยการที่เราจะจัดเนี่ยสบายๆอยู่ละถูกใจแน่นอนสำหรับคนที่ชอบความ low profile แต่ว่าฟังก์ชันจัดเต็มช่องเยอะการสะพายดี pad หนาแล้วก็แบบคุณภาพเต็มเปี่ยมเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าจะโดนใจหลายๆคนโดยเฉพาะพวกสายที่ใช้แบบ MacBook อะไรเงี้ยนะก็แบบอยากได้อะไรที่มัน slim slim ดูแบบเข้ากับการใช้ MacBook เนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้เหมาะแล้วสีเนี่ยมีให้เลือกหลายสีอย่างที่บอกเดี๋ยวไปดูในเว็บเอาตัวนี้คือ สิบสี่ นิ้วส่วน สิบหก นิ้วเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวเราเอามาเทียบให้ดูก็จบแล้วนะสำหรับคลิปนี้ตัว Alpaka Tech Brief สิบสี่ นิ้วใครสนใจสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอเลิฟทูโก ดอท คอม สแลชช็อป เนาะหรือจะเข้าที่ทาง ไลน์ at iLoveToGo ก็ได้สั่งซื้อผ่านเจ้าหน้าที่เราได้เลยใครอยากมีข้อสอบถามอยากจะมาลอง test กระเป๋าดูว่ามันมีฟีเจอร์อะไรยังไงหน้าตาเป็นยังไงวัสดุเป็นยังไงอยากจับต้องทักเข้ามาก่อน ไลน์ at iLoveToGo หรือจะทาง Facebook Messenger ก็ได้ส่วนถ้าอยากสั่งซื้อทาง Shopping Platform อื่นๆเรามีทั้งทาง Shopee Lazada หรือจะทางพวกแพลตฟอร์มอื่นเดี๋ยวเราขึ้นให้แล้วกันมีหลายอันอ่ะให้คุณไปเลือกเอาเลยนะสั่งซื้อได้หมดเอาที่คุณสะดวกสำหรับคลิปนี้ก็จบละใครถูกใจสั่งซื้อนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ